เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
19:03 น.นพดลเรียกร้องรัฐบาลเห็นใจคนตกงานผู้ยากไร้ปรับกระบวนการเยียวยาใหม่เป็นแบบถ้วนหน้า 19:28 น.รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ดันอัญมณีเป็นหลักประกันทางธุรกิจใช้ค้ำประกันกู้เงินจากสถาบันการเงินช่วยสภาพคล่องผู้ประกอบการหลังเจอวิกฤตโควิด -19 นัดหารือ 24 เมษายนนี้ 19:35 น.สำนักงานประกันสังคมยืนยันมีเงินจ่ายเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แน่นอนขอผู้ประกอบการเร่งแจ้งข้อมูล 19:46 น.กรมชลประทานเผยสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศมีปริมาณอยู่ในเกณฑ์น้อยพบ 25 แห่งต่ำกว่า30%ล่าสุด 19:54 น.ไข้เลือดออกระบาด 3 เดือนชาวบ้านตำบลชยมงคลโคราชป่วย 18 คนแล้วส่วนใหญ่มีอาชีพขายของเก่าอสม.เร่งดูแลเชิงรุก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup